สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่างไฟในตำนานครับ ไปทำงานที่กทมครับ หาร้านตัดผมไม่มีครับ <laughs> หาหาร้านตัดผมไม่มีครับที่โน่นครับ ต้องบินมาครับ ลงจากเครื่องเมื่อกี้ครับ มาเยี่ยมแม่เลยครับต้องมาตัดผมที่นี่นะครับ สระใดด้วยใช่ไหม <laughs> กัน
อะไรอะไร
สระ สระใดครับ โดยช่างมืออาชีพครับ สบายไหมครับ
ไม่ต้องถามว่าผมหลับอยู่
<laughs> เมียเคยสระให้อย่างนี้ไหม ฮะ
เฮ้ย
เหรอ เท่ากับหลักสูตรการ ล้างเขาสอบแบบนี้เลยใช่ไหมครับ สอบภาคปฏิบัติเนาะ โอเคหนึ่งนาทีพอ